ມາກະເອົາຂຶ້ນລົດ ມາດອນ. ໄປມື້ນີ້ຖືນ້ຳໄປນຳທຸກຄົນ. ຢ່າໄປສູ້ກັບງູນະເຮີ້ຍ ດອນ ດອນ. ປ່າມັນຮົກເດ້ທຸກຄົນ ຂ້ອຍມີກ້າເຫົ່ານະ. ງູຈົງອາງຊ້ຳ ດອນ. ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບຊ່ອງບ່າວເພັດ ແສນສະນະ. ມື້ນີ້ກະຢູ່ປ່າຄືເກົ່າໄດ໋ ຢູ່ປ່າເປັນມື້ທີສາມ ພໍແຕ່ຕື່ນມາກະວ່າຊິອອກໄປຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນຄືເກົ່າຫັ້ນລະ. ມື້ນີ້ຄືຊິເປັນມື້ສຸດທ້າຍຂອງການມາປ່າທ່ຽວນີ້ນະ ຊິໝານຫຼືມີໝານກະດຽວມາລຸ້ນເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນເລີຍ ກ່ອນຊິອອກໄປຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນ ກະຕ້ອງຂໍຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍສຳລັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມເປັນກຳລັງໃຈມາໂດຍຕະຫຼອດ. ບ່າວເปิ้ນກະນະແຫ້ວຂະຍິງຂະຍິງຢູ່.
ອູຂາດ
ສາຍອູຂາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈັບແອວ.
ແມ່ນຖືກໄມ້ນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ລົງອັນນີ້ເດ້.
ເອີ ລົງນັ້ນນະ.
ນີ້ຕໍ່ ມີຕໍ່ ມີທີ່ລົງນັ້ນເດ້.
ສາຍອູແບບນີ້ນີ້ ມີຄ່ອຍມັນເຈີເດີ ເຂດມັນເກົ່ານະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາດໄດ໋.
ແກັດແກັດວ່າເສງບໍ່ໄດ້ຍັງ.
ອັນນີ້ກະມີມັນເຈີປະເລີແລ້ວ ອັນນີ້ກະ ແຕ່ຂ້ອຍນີ້ເອົາເຊີແລ້ວ ຂ້ອຍປ່ຽນອອກແລ້ວ ພໍດີວ່າບ່າວເปิ้ນເພິ່ນຫາດມື້ກີ້ນີ້ນະ. ຊິໄດ້ອອກໄປເລີຍບັດນີ້ນະ ອອກໄປຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນ. ຂ້ອຍນີ້ໄປກັບໝາດອນຄືເກົ່າທຸກຄົນ. ໄປ ເວົ້າແລ້ວກໍໄປເລີຍໄດ້ບັດນີ້ໄດ໋. ຕອນເຊົ້າໆນີ້ກະອາກາດແຈ່ມໃສດີເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ກະມີຄ່ອຍລົມ ແລ້ວກະອາກາດຖືວ່າປົກກະຕິເລີຍມື້ນີ້ນະ ແບບຟ້າແບບຕາເວັນເລີ່ມຈະຂຶ້ນແລ້ວນະ. ດຽວຊິໄປທາງນີ້ນະ ໝາດອນໄປນຳກໍໄດ້. ເພິ່ນນີ້ຄາແຕ່ມີຕີນຄີງ ບໍ່ແປັບແລ້ວໄດ໋ ຢ່າໄປນຳນະ. ຍ່າງຕາມທາງກ່ອນທຸກຄົນ ດຽວຊິມີອີກທາງໜຶ່ງແບບຕຸຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເຮົາເລາະດົງນະ. ພາໝາດອນເຮົາດົງແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວມາລຸ້ນເບິ່ງວ່າມື້ນີ້ໝາດອນຊິເຈີຫຼືບໍ່ເຈີ ຊິໝານຫຼືບໍ່ໝານນະ. ສ່ວນບ່າວເปิ้ນກັບເພິ່ນໄປອີກທາງໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ. ໝາດອນກຳລັງມາ. ພໍດີວ່າມັນເຊາະໄກໄດ້ໝາດອນນີ້ນະ ແບບເລາະວົງເວນກວ້າງເລີຍ ມັນບິດໄປເຄີຜູ້ເຈົ້າມາເລີຍ ເຫິງໆແລ້ວມັນກ້ຽວມາເຊີ.
เฮ้ยเฮ้ย พอทุกคน งูจงอางนะ โอ้ งูเหลือมตัวบักใหญ่นะ ตกเจอมันค่อยนะ มันอยู่ในทางนี้ เอ๊ะ อย่าไล่อย่าไล่ เชะเชะ มาดอน โอ้ ตกเจอทุกคน มาดอนมาดอน ตัว ปอตัวทุกคน ซ้ำแหนป้งนี่แหละ อยู่นี่แหละเมื่อกี้นะ ทำอิดเสียงกลึกค่อยว่าเสียงเพียนะค่อยสึก เอ้ย ดอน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  ปอตัวดำกลึกอยู่ทุกคน ตกใจตกใจ เอ๊ะ มาดอน อย่าไปสู้กับงูนะเฮ้ย ดอนดอน ป่ามันหกเลยทุกคน คอยมีกาเฮานะ งูจงอางซ้ำ ดอนดอน อุ้ย อย่าไปก็ไปกล้าไปแบบนี้นะ ดอนดอน เออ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  มันหกแห้งทุกคนมีกล้าเฮาเด้ งูผัดงูอีลากเลิงหรือว่างูจงอางนะ หันหัน มันจะโดดใส่เพิ่นแล้วเด้ มาดอนเอามาเอามา ดอน มาเคยเอ็ดน้ำงูใช่ไหมทุกคน มันทันแล้วทันนะ มันต่อกับงูแล้วนะ ไปไป อุ้ย เพื่อละกาเฮาทุกคนนะหกก็หกนะ ไปไปไป อุ้ย ฮะ มันหกซ้ำทุกคนเอ้ยเพื่อ มีกาเฮาได้คอยได้ โอ้ตัวจงอางใหญ่นึงทุกคน ซ้ำแหละอันนี้นะ กำมีหอบพู้นแหละ ตัว ดำกลึกอยู่ เห็นว่าเสื้อมันแปลนเสื้อ คอยสีเฮาเสื้ออยู่อันนี้มันหกทุกคนนะ อันตรายอันตราย ขนโม่ขนโบแตะเลยคอยนะ โอ้ เสานี้ เจอตัวแรกก็แม่นงูจงอางเลยทุกคน พอดีว่า คอยซึ่งมาก็ซึ่งพอดี พอดีมันขวางทางอยู่นะ พอดีมันลอยเข้าทาง มานี่เหลียวเห็นมันก็เลยไหลเข้าไป โอ้ตัว หกสำนั้นเห็นว่าเซอร์มันโง่เซอร์ก็น่าจะมีรอดและหมานะ แต่มันสู้ได้งูนะมันสู้มาตอนที่มันเห่านะได้ยินเสียงมันอยู่ดีแต่หมาอ้อมาทุกคนเลยหมามีอ้อมานี่เซ็ตเลยหมาด่อน ไปด่อนหาเนี่ยมากินได้พวกงูนี่อันตรายโพดยกยิงนกกระโตงโคกไป2 บาทเลยทุกคนมีถือเนี่ยระยะที่ใส่ไปก็คือประมาณ30 กว่าเมตรนี่แหละคือไม่ได้กายเลยมันนี่มีอันกายยกใส่เลยบิถือซ้ำกระแทกทุกคนต้นไม้เปยต้นนี้มีห้อยแล่นทุกคนแล่นขึ้นได้แบบนี้นะตัวนี้ห้อยแล่นอันน้อยๆละห้อยกับแก้แต่มันขึ้นน่าจะประมาณ 2-3 มื้อแล้วล่ะไปวันนี้ถือน้ำไปนำทุกคน ซึ่งพรุ่งนี้มาไล่ไก่พอดีทุกคน มันบินไปจับทั้งพุ้นนะไก่ผู้ตัวหนึ่ง สิได้เดินทางไปต่อก่อน เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียวทุกคนว่าสิได้ไปเลยหรือบ่ เลาะมาไกลแล้วก็ยังไม่ได้เพออยู่ได้ นกกระโตงโคกต่ำๆทุกคนมีถือ ว่าจะซ้ำบัตรสองมาดอดแลนมาจะไปเก็บ ไปพร้อมนกก็ได้ มันมักเก็บได้หมาดอนนะ มันได้ยินเสียงน้อยนึงมันก็ไปหาเก็บรถ ใส่ไปหลายบาทแล้วก็ไปถือทุกคนนะ เสียงมันพอจะจ้อยช่อยไปนะซ้ำว่าถือไปอุ่นเจอแต่ซื้อนะ เข็นไม่มีอันถือเลยผัด คือว่ามีอุ่นเจอไปเลยอันนี้ผัด มีอันถืออยู่ก็เลยอุ่นเจอไปน้ำมาได้ แต่ก็ยังไม่ได้เพื่อได้ เดี๋ยวมาลุ้นว่ามื้อสุดท้ายนี่ มันสิได้ของอยู่ของกิน ติดไม้ติดมือกลับมือบ้านหรือบ่ทุกคน ก็นะ บ่อยู่เฮาไปผัดมาดอนเฮาไปก่อนแล้วทุกคน ก็เหาะก็มิดพร้อมนะ ที่แรกนะมันห้อง ປ້າ ທຸກຄົນ ມາຮອດນີ້ນະ ມາໄຮ່ຕົ້ນນີ້ເປັນ ແຕ່ໜ້າຈະໂຫຍພໍດີນະ ຫຼຽວເບິ່ງມີໆເລີຍທາງເທິງນະ ນີ້ທາງລຸ່ມນີ້ ກອງສະຫຼອນຢູ່ ໄມ້ອັນນີ້ ແຕ່ກະຫຼົ່ນໝົດຫຼາຍມື້ແລ້ວ ມັນເປັນມາໄຮ່ແຫ້ງແລ້ວອັນນີ້ນະ. ແຕ່ໜ້າຈະມີພີເລີເຮົາມາກິນຢູ່ນະ ສະຈົນແປດມັນແຖວພື້ນມັນ. ໂອ້ ຫຼາຍຂະໜາດມາໄຮ່ນະທຸກຄົນ ແຕ່ມັນຫຼົ່ນໝົດແລ້ວນະ ໜ້າເສຍດາຍ. ໂອ້ຍ ຍ່າງຂຶ້ນສັນພູທຸກຄົນເອີຍ ສູງຂະໜາດນີ້ນະ ຈົນຂັດແຂ້ງຂັດຂະໜອງພຸ້ນລະ. ມາດອນກໍຍ່າງຕາມຫຼັງລະ ເຮົາບັດດຽວ ອອກມາແຕ່ເຫິງເຕີບແລ້ວນະ. ເຮົາງູຈົງອາງໂລດເຮົາກໍໄດ້ ກໍຍັງບໍ່ເຈີເພີເທົ່າປານນີ້ໄດ໋. ສ່ວນຂ້ອຍກໍເຈີນົກກະໂຕ່ງໂຄກໄປສາມສີ່ໂຕລະ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້. ກະເຫາະກໍເຫັນໂຕໜຶ່ງ ແຕ່ມັນພໍດີໄປເລີຍ. ໄກ່ກໍພໍຢູ່ ສ່ວນຫຼາຍກໍມາພໍແລ້ວກໍມັນບິນໄປທຸກຄົນນະ. ຂ້ອຍກໍມີພໍໄດ້ຍິງມັນນະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຂ້ອຍກະໄດ້ເຮົາມາຮອດບ່ອນເຫິງເຕີບແລ້ວ ເຊົາພັກໄປ ຫາກະດີເມີຍນະ. ທາງບໍ່ເปิ้ນກະ ເພິ່ນກະເຮົາມາແລ້ວໄດ໋ ເພິ່ນກະເຮົາມາແລ້ວກະຫາໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວ ຫາໜຶ້ງເຂົ້າກະເພິ່ນໜຶ້ງຢູ່ເທິງພຸ້ນໄດ໋. ເດີ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ໝານຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ໝານຢູ່ໄດ໋ມື້ນີ້ກະ
ໝານຢູ່ເນາະ.
ໄດ້ກະເຫາະໂຕໜຶ່ງ ແລ້ວກະກະເລ່ນໂຕໜຶ່ງ.
ໂອ້ ໄດ້ກະເຫາະອີກ. ຂ້ອຍຄືບໍ່ໄດ້ຊະ
ຖົງນີ້ລະ
ຂ້ອຍລະມີໝານນະ. ກະຝາກຊ່ອງນ້ອງຊາຍໄດ້ທຸກຄົນ คือทางน้องทรายก็เฮ็ดซ่องมาหึงเติบแล้วละก็ยังมีพลาดนะผู้ติดตามเท่าเลยละ
เลข830ปลาย
830ปลายคน ก็เหลืออยู่ประมาณ สเลประมาณ200นะ200แล้วก็ชั่วโมงก็ยังมีพลาดยังหลายอยู่ทุกคนก็ฝากไปซอยกดติดตามรับชมช่องเพิ่นได้ ช่องน้องทรายก็ชื่อช่องว่า
บ่เปิ้ลแสนสนะ
ก็เบาเปิ้ลแสนสนะแสนสนะนี่คือ
นามสกุล
มันเป็นนามสกุลทุกคนเอ้ย <laughs> สิเลอ ได้พี่เด้อ
ไอ้กระเหาะ นี่
โอ้ได้กระเหาะใหญ่เลยเนาะ กระเหาะ
อันนี้นกน้อย
<laughs>
<laughs> ตัวแรกอันนี้แหกมานเลยนี่
โอ้ได้นกน้อยอีก
กระเล่น
ได้กระเล่นได้3ตัวเนาะ
ตามตัวไปเลย
ส่วนคอยทุกคนคอยกับมาดอน มีได้พี่เลยไปนะแล้วก็ตรงโคกก็พอแต่ได้ใส่ไป 4-5 บาท ใส่บัลเลอร์ก็มีซ้ำเขาเสียงตดทุกคนไอ้ต้อยต้อยอีเสมันก็มีทื่อนะ แล้วก็ออกไปอันดับแรกนี่ เจองูจงอางนะงูจงอางใหญ่เลยโอ้ แถวบ้านคอยละเอิญงูอีลาข้างเหลืองทุกคนนะ ตัวใหญ่เลยซ้ำเห็นปงนี่แหละ พอดีว่าเห็นมันรีบมาปลามาดอนไล่ ไล่ค่อยเว้า ค่อยกะแล้วมีรอดแล้วมาดอนนะไล่เข้าไปแล้วมันต่องูนะมันต่อกับหมา คอยกับบิกาเฮาสงสัยมันน่าจะมีหั่งไข่มันอยู่หันนะ มันเป็นหญ้าหกหมู่หันนะเกตว่าเสื้อมันแปลนกะสีเฮาไปใส่เยอะจากบาทแต่อันนี้ว่าเสื้อมันว่าคืนละยันอ้อมีทันอันตรายเกินคอยก็เลยมีกล้าเฮานะ มื้อนี้นี่ สิได้หาให้อยู่ให้กินกินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางกลับแล้วทุกคนนะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาได้พี่เลยแด้นะ ส่วนมาเปิ้นเพิ่นก็ได้3ตัวอยู่ค่าพุ่นละอันที่เฮาเอาไว้นะ แลดเป็นเฮาก็ไว้อยู่เทิงรถพี่ทุกคนเนื่องจากไว้อยู่พุทธนะมดตึกนะ ตัวใหญ่เลยแลนเฮาก็ได้แลนเป็นตัวนึง แล้วก็มีอยู่ค่าพี่อี เขากะทางน้องสายเพิ่น ทางบ่เปิ้นขึ้นมานึ่งอยู่เทิงพี่ อันนี้ก็สิเป็น แล่นแห้งพี่น้องเอ้ย เนื้อที่เฮาหาได้เที่ยวนี้ก็ ถือว่าสมควรอยู่ มารอบนี้ก็มีเสเที่ยวนะ มาสุดก่อนก็ได้เห็ดใหญ่ไปตัวนึงทุกคนมาเที่ยวนี้ ก็ได้แล่นไปหลายตัวอยู่ ถือว่าโอเคอยู่มา2เที่ยวนี่ก็ได้ คือสิได้ของฝากของต้อนทั้งครอบครัวอยู่ละ เฮ็ดพี่เลอะอันนี้
ดังไฟ จี้กระเหาะก็
ดังไฟจีกระเหาะเนาะ
เฮ็ดกินสองเตา
เอ็ดกินเนี่ย เอ็ดกินอยู่นี่ส่วนเต่านั้นน่ะนึ่งข้าวเนาะคอยกะเฮามาแต่หึงแล้วก็ยังบ่ได้เอ็ดเพื่ออยู่ทุกคนนะ
มันจังไหวเด้
เนื่องจาก เมยแห้งได้ สงสัยบ่เปิ้นเพิ่นขึ้นฮอดบ้านและยะเมอและสงสัย
ฟ้าวยังเมื่อลิ้นบุญ
อยู่บ้านบึงอยู่บ้านนั่นพอมีบุญได้มื้อนี้ได้บุญปางสุดท้าย
<laughs> มีบุญอยู่บ้าน
บุญบั้งไฟบ่แม่นบ่
บุญบั้งไฟกับบุญใหญ่เขา
บุญฉลองประตูโขงพอดีว่าเขาสร้างประตูโขงทางหาวัดใหม่นะ ก็เลยฉลอง บ่เปิ้นมาหากินนี่มีคอยเยอะพลาดได้เพิ่น เยอะหมานอยู่ทุกคนเลย
รอบนี้ขึ้นป่ารอบนี้ไม่ได้ขึ้นแต่เฮิงละ
แต่ หลายหลายหลายเที่ยวกะ พอได้อยู่เนื่องจากแต่ละคนออกไปหาอยู่หากินมีคอย เยอะเลอะไปเลยตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาทุกคนเลยพอได้ ไม่ได้จำแจ้วก็เอานะแต่คอยมือนี้ก็สรุปก็มีหมานเลยคอยนะ เห็นงูแล้วตกเจอลบเลย หมาเห่าก็ขึ้นยานเลย
หมาจะไปเฮ้อแล้วนอนเก็บโห้ยทั่ว
<laughs> หมานะก็จักไปนอนทั้งเลยเลย
ขามือสงสัยได้เอาขี้รถเมื่อได
หมาดอนก็ได้ ขามือก็ คือเก่าแล้วรถจักรคันเดียวอัดสามทุกคนเลย
สามต้องมา
สามทั้งหมามาในขี่อยู่หน้าขี่อยู่อัน ในเทิงกระสอบเทิงอันกระสอบเคิงค่อยนะ เต็มอัดเต็มยัดเลยแหละแต่ก้อนนี้สองคนก็ยังเต็มแล้วบัดนี้ละสามทั้งหมาอีแห้งเต็มก็เก้าอี หากินมายังมีพ่อมือนี้นี่ เป็นพ่อโคอีบัดนี้ กำลังอายขึ้น อีกจังน้อยทุกคน อีกจังน้อยกาสิได้ป่งไปช่วยแล้วล่ะ เอาอีกจังน้อยจังป่งกาสุกพอดีทุกคนเอ้ยเร็วๆเบิ่งผัด เพราะว่าข้าวมันมีข้าวเย็นอยู่ก็เลยป่งลงไปช่วยอยู่หลุมพุ่นละ สรุปเลยมื้อนี้กะ กินสามโตทุกคนเลย นกกระโตงโคกที่เฮาปิ้งแห้งไว้นะปิ้งแห้งไว้ตัวนึงแล้วก็กระเล่นตัวนึงแล้วก็นกได้มาใหม่อีกตัวนึงโซน กระเหาะตัวนี้เฮาก็สิได้ปิ้งสำลาขางแฮมๆไว้แล้วก็ถือเมื่อฟ้าเมื่อตอนทางครอบโคทุกคนเลย เฮาก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนี่นะเฮ็ด กินข้าวแล้วก็ สิได้ลุยเลยเนี่ย สิได้เดินทางกลับทุกคน เอาไปคางก่อนเทิงพุละ คางอยู่หลุมนี่ทุกคนเลย คางอยู่หลุมพี่เห็นว่าเสื้อเยอะเอาขึ้นคางย่างไว้อยู่ข้าผัดยามันมีท่านแห้งนะเพราะว่าเฮากินข้าวอิ่มเฮาก็สิได้ลุยเลยนะ คางอยู่นี่แค่ได้ มันจะแห้งไวนะ ปีงไปเลยเฮาก็คางแล้วหมดแล้วทุกคนเลย มีแต่ถ้าบ่เปิ้นเพิ่นโคนกกินข้าวแล้วก็สิได้ลุยเพราะว่า ข้าวกะ คอยเอามาซอยแล้วล่ะ ไฟก็จากเพิ่นแล้วไปโคอยู่เสื้อดอกโคอยู่เตาซิงๆนี่บ่เลย เรียบร้อยทุกคนของกินก็ได้ตอนที่เฮ็ดค่อยกะในไทยเฮาเบิ่งซ้ำ มากินข้าวน้ำเดียวกินข้าวเช้า โคนกกับเครื่องในกระเหาะ ก็เล่นได้ตัวนึงสีมือบ่เปิ้นเพิ่น
ขนาดบีซิมยังแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแน่นอน
ก็แซ่บอยู่ทุกคนนะ
แต่สู้ก้อยแรมไม่ได้นะ
สู้ก็แล่นไม่ได้เนาะ กินข้าวกินน้ำนี่ก็ลุยเลยทุกคนเลยกินพอแต่ว่ากินนะว่าแท้ก็ได้
ห้องท้อง
คือแต่ละคนก็ ไม่ทันเยอะเข้าไปเลยกินกาแฟแล้วก็ออกไป เอาทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พาเดี๋ยวเก็บเครื่องเก็บของแล้วนะ นี่ เครื่องของแต่ละคนก็ได้ อันนี้คือเนื้อที่หามาได้นะ ส่วนหมาดอนก็อย่าไปหาบ่นอนอีระบบุ ยังอยู่พีอีได้ถงนี่คือเฮา ปะอยู่ป่าทุกคน เป็นโหดกับหม้อนึง แล้วก็ คกพี่เลยนี่นะเครื่องไซ เกี่ยวกับโคไว้ละโคกินโคอยู่โคกิน คือคอยเอาเสื้อทางหน้านี่ บาด อ้อไปไว้อยู่ทางพุ้นนะทางแคมด่านพุ้น คือหลังจากที่ อ้อไว้เคิงจากเอามาขี่น้ำ คือหมากะเอาขึ้นรถเข็นว่าเสื้อเฮ้อมันแลนก็มันไก่ก็แล้วแล้วก็ เสาเอามันพอแห้งทุกคนเลย ไปสิได้เดินทางเลย ลุยแล้วนะทุกคน มากะเอาขึ้นรถ มาดอด สภาพแต่ละคน ขี่รถจักรคันหนึ่ง คนสองคนมาตัวหนึ่งทุกคนเลยโอ้ นอนเซยอยู่เลยเนี่ย คันเยอะมันแลนเลยก็ได้หมาดอดเนี่ยแต่มันแลนมีไหวแล้วก็ ขี้งอเสาเอามันได้ เจ้าว่าฝนละตกห่ำก็ไปยังเนาะ ลมอูกอยู่ ทุกคนเดินทางมากะ เริ่มจะฮอดเขตหมู่บ้านแล้วกะฮอดเขตหมู่บ้านอัน หมู่บ้านที่คอยอยู่นะ นี่มาฮอดหนองน้ำ ก็ซึ่งเพื่อมาหากินน้ำก่อน แต่มันแมบขี้ตมแล้วบัดนี้นะเอาขึ้นรถไปได้บัดนี้ได้ คือสิเฮอมันแลนมือแล้วบัดนี้นะเพราะว่านี่กะเขตไฮเขตโซน เป็นเขตหมู่บ้านเลย หมู่บ้านที่ซุมคอยอยู่นั่นแหละ ทั้งแมบทั้งกิน ฮ้อนขี่รถเด้ สิได้เดินทางต่อก็บัดนี้ ซุมคอยกะได้มาเฮาเทินละสรุปมาดอนกะเอาขี่รถมานำคือเก่าเพราะว่าเยอะมันแลนมาผัดอากาศมันฮ้อนแห้งนะสูงนี้ก็เลยเอาขึ้นรถมานำมาเทินแล้วก็ อันนี้ก็สิได้ปั่นเดียวสองคนส่วนแลนนี้ก็เฮาก็สิโคปั่นเดียวทุกคน ทางแม่จันดีกำลังดังไฟอยู่
สบายดี
เอาเดี๋ยววันนี้ก็สิได้ หาอาบน้ำแล้วก็หาพักผ่อนก่อนส่วนอันนี้ก็ คือแม่จันดีเพิ่นโคแลนนี่ก็ได้ สารคลิปนี้คอยกาสิได้ขอทายทุกท่านเบิ่งสำนี้ก่อนก็ขอขอบมกขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่อีกเทื่อนึงสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย